สวัสดีครับผมมาพบกับผมกสิติจาก This Trainer กันต่อนะครับผมสำหรับ ในหัวข้อที่เราจะพูดกันวันนี้จะเป็นคำถามจากลูกค้านะครับที่ผมได้ไป train แล้วก็มีคำถามมาว่าอาจารย์ครับอยากทำ speedometer diagram นะครับหรือว่าเป็น speedometer chart หรือว่าเราจะเรียกว่า gauge chart ก็แล้วแต่นะครับก็คือเป็นลักษณะว่ามีข้อมูลนะฮะ มีมูลค่าของตัวข้อมูล และต้องการที่จะเช็คว่าข้อมูลเนี่ยตกอยู่ใน ไซส์ไหนหรือว่าเมเตอร์ไหนนะครับก็ลักษณะก็จะมีเข็มเนาะแล้วก็มีตัว gauge chart นะครับหรือว่าจริงๆก็มันก็คือ doughnut นั่นแหละแต่ตัดครึ่งนะฮะแล้วก็ตัวมูลค่าที่บอกนะฮะอย่างลองดูนะที่ ตัวอย่างที่ผมทำเสร็จแล้วนะครับโอเคผมลองเลือกดูแต่ละสาขานะ North สาขาภาคเหนือปุ๊บ59หน่วยนะครับโอเคปรับเป็น East 73หน่วย ปรับเป็น West โอเค35มันก็จะเข็มมันก็จะ วิ่งไปในจุดที่เป็นมูลค่าที่อยู่ในตัว gauge เราก็จะมาทำตัว speedometer chart กันนะครับผมก็จะขออนุญาตอธิบายอย่างละเอียดนะครับแล้วก็ให้ท่านได้ลองเล่นดูเลยนะครับผมสำหรับเจ้านี่นะครับเทคนิคเนี่ยผมไม่ได้คิดเองขอเรียนก่อน คือเทคนิคเนี่ยผมก็ไปเจอในตามอินเทอร์เน็ตนั่นแหละครับก็คือจะเป็นการประยุกต์เอา speedometer chart ครับโดยใช้ Excel base คือ Excel แต่ว่าเทคนิคตัวนี้จริงๆจะใช้กับ PowerPoint ก็ได้หรือว่าจะใช้กับ Office ตัวอื่นก็ได้นะครับเพียงแต่โดยส่วนตัวเนี่ยผมมองว่า Excel มันง่ายที่สุดเพราะว่า มันสามารถดีไซน์ตัวชาร์ตจากตัวข้อมูลที่เป็นตัว Table ได้ง่ายเมื่อเทียบกับ แอปตัวอื่นของ Microsoft Office นะครับ โอเคพอเกริ่นนำกันมาละเดี๋ยวเราลองมาเล่นกันเลยนะครับโอเคครับผมมีข้อมูลดิบนะครับที่เป็นข้อมูลที่ผมจะทำ speedometer ก็คือจะเป็นข้อมูลของยอดขายแต่ละสาขาหน่วยเป็นล้านบาทโอเคนะครับอันนี้ก็จะเป็นตัวเลขที่เป็นตัว Data ที่เราจะมาเทียบ ในมิเตอร์ของตัว speedometer chart นะครับในการเทียบว่าจะตกอยู่ในเลเวลไหนระดับไหนนะครับโอเคนะครับ step ต่อไปครับก็คือเราจะต้องมีข้อกำหนดก่อนครับว่ามูลค่าแต่ละตัวเนี่ยมันตกอยู่ใน speedometer ไหนบ้างนะครับเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะขออนุญาต จัดการใส่ข้อมูลนะครับก็คือจะเป็นตัว speedometer value นะครับก็คือโอเคครับผมก็จะบอกว่าเป็น type แล้วก็มี value ปรากฏขึ้นมานะครับซึ่ง type เนี่ยผมก็จะแบ่งจริงๆจะแบ่งเท่าไหร่ก็ได้นะครับจะแบ่งเป็น4ตัวนะครับก็คือแย่ ปานกลางดีแล้วก็ดีมากหรือจะแบ่งเป็น5ตัวแล้วแต่นะครับสำหรับเจ้าตัวอย่างที่ผมทำเนี่ยก็มี5ตัวครับก็คือ poor fair good great แล้วก็ excellent นะฮะเพราะฉะนั้นผมก็อาจจะลองทำเป็น5ตัวเหมือนในตัวอย่างครับผมใส่มาก่อนโอเคสำหรับ value นะครับคือมูลค่าที่คุณจะให้ตีว่ามูลค่าของ revenue เนี่ยไปตกอยู่ใน เลเวลไหนนะครับ ก็คือทีละก็เริ่มตัดทีละเท่าไหร่ จริงๆไม่ต้องเท่ากันก็ได้ครับในการไปแต่ละจุด แต่ผมลองตีต่างเท่ากันนะ ก็คือผมใส่ มูลค่าเป็น 20 20 ครับ โอเค ปึ๊บ ก็มองว่าทุกๆ 20 revenue ที่ 20 ล้านนะครับ ก็คือตัดเป็นแต่ละระดับนะครับ ก็คือ 20 แรกก็เป็น poor 20ถัดไปก็คือตั้งแต่ 20 จนถึง 40 ก็เป็นแฟร์ก็คือใส่เป็นหน่วยนะครับ เป็นหน่วยว่าเป็นไซส์ขนาดมันเท่าไหร่ ไม่ใส่เป็น cumulative แบบนี้นะ ก็คือ 20 40 60 80 100อย่างนี้ไม่ได้ครับ ก็คือเราต้องตีเป็นส่วนต่างไปเลย ก็คือแต่ละไซส์ไปเลยว่าให้ขนาดมันเท่าไหร่นะครับ ก็คือตัว 20ทุกอันผมให้ขนาดเท่ากัน แต่จริงๆ เดี๋ยวมาเปลี่ยนทีหลังได้ และก็จุดสำคัญอยู่ตรงนี้ครับ ผมขอเพิ่มข้อมูลพิเศษเข้าไปว่า half area นะครับ ก็คืออีกครึ่งหนึ่งที่เหลือเนี่ย ก็คือพูดง่ายว่า speedometer chart มันจะเป็นอย่างนี้ครับ มันจะเป็น chart gauge doughnut หลักการคือเราใช้ chart doughnut ขึ้นมา 1 ตัว อันนี้ขออนุญาตวาดแบบหยาบๆนะ ก็คือเราวาด doughnut ขึ้นมา 1 ตัวนะครับ ตัว speedometer เนี่ยเราจะอยู่แค่ครึ่งเดียวถูกป่ะ ดังนั้นข้อมูลที่เหลือเนี่ย ตัวไซส์ที่เหลือมันก็คือครึ่งหนึ่งของไซส์ทั้งหมดนะครับใน 5 ส่วนนี้รวมกันถูกไหมครับอย่าง 5 ส่วนนี้รวมกันได้100อ่ะโอเคครับ อีกครึ่งหนึ่งมันก็คือ 100 เพื่อให้มันเป็นพื้นที่ครึ่งหนึ่งโอเค เพราะฉะนั้นผมจะใส่สูตรครับ sum ครับ ปืดเข้าไป มาเป็น 100 นะครับ ก็คือพูดง่ายว่า half area ตรงนี้เป็นค่าสมมุติครับ ที่เราทำขึ้นมา โอเคไหมผมจะขอใส่ไฮไลท์สีเทา จากนั้นเท่ากับว่าพื้นที่เต็มนะครับของตัว พื้นที่ชาร์ตเนี่ยก็จะเป็น 200 ถ้าเอาเข้าจริงๆนะ ก็คือพื้นที่ของตัว ครึ่งหนึ่ง100 อีกครึ่งหนึ่งก็คือ 100 ถูกไหมเพราะฉะนั้นโอเค ผมก็จะเอาตรงนี้มาสร้าง donut chart ครับ ก็คือผมก็อาจจะ เมาส์ซ้ายครอบ Data ที่ผมจะทำชาร์ตนะครับ จากนั้นผมไปที่ Insert แล้วก็เลือกที่ ชนิดชาร์ต ผมเลือก doughnut ครับนี่คือ doughnut ที่ผมเลยนะครับ Insert ก็ชาร์ตเป็น doughnut ไปก่อน ปึ๊บ มาเรียบร้อยครับปืดขึ้นมา โอเคนะ จากนั้น ผมอาจจะขออนุญาต กดเอาตัว Title กับตัว Legend ออกนะครับ เพื่อเดี๋ยวค่อยมาใส่ทีหลังก็ได้ครับผม โอเค อันนี้ตัวชาร์ตที่ได้ครับพอปรับไซส์นิดนึงนะครับ ก็คือว่า มันจะเริ่มตั้งแต่0นาฬิกานะครับ ก็คือเวลาทำตัวกราฟ คือจริงๆมันคือกราฟวงกลมแหละ แต่มีรูตรงกลางนะฮะโอเค ผมจะขอปรับ Data Series นิดนึงครับ ก็คือผมคลิกขวาที่ตัวเนื้อชาร์ตครับ ผมไปที่หัวข้อที่ชื่อว่า Format Data Series นะฮะ คลิกขวาครับเปิด แล้วก็ผมปรับนะครับการตั้งค่าที่เป็น base เลยนะครับ ก็คือ angle ครับ first slice นะครับ ก็คือองศาของตัวจุดที่อยู่ในรายการแรก ค่าเริ่มต้นเนี่ยมันจะเป็น0องศา ก็คือจะอยู่ตรงกลางด้านบนพอดี เพราะว่าชาร์ตเราก็จะดูตะแคงตะแคงมานิดนึง ผมแนะนำครับ ถ้าลองปรับตัวนี้เป็น 270 องศา ผมใส่เลข 270 แล้วค่อย enter คราวนี้คุณจะเริ่มเห็นว่าไอ้ตัวรายการแรกเนี่ยมันก็จะเด้งไปอยู่ทางด้านมุมซ้ายสุดนะครับ ตรงกลางแล้วที่เหลืออันนี้คือสีแดงเนี่ยคือ half area นะครับ ก็คือพื้นที่ครึ่งหนึ่งส่วนที่เหลือก็คือ 4 ส่วนละ 20 ก็คือตั้งแต่ poor fair อะไรอย่างเงี้ยไปจนถึง excellent ก็คือ 100 เห็นไหมครับ นี่คือประโยชน์ของ half area half area คือครึ่งหนึ่งคือ 100 นะครับ จัดไปคราวนี้รู doughnut ใหญ่นิดนึง ผมขอปรับเป็น 50% ฮะเพื่อปรับรูออกมา โอเค อันนี้คือตัว doughnut ที่เราได้เนาะนี่คือการตั้งค่านะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นการตั้งค่าก็จะประมาณนี้ จากนั้นนะครับ ผมอาจจะขออนุญาต ตอนนี้ผมคลิกตัวเนื้อชาร์ตทั้งหมดอยู่นะครับ speedometer ทั้งหมดอยู่ ผมไปที่ format ครับ ผมปรับ shape outline เป็น no outline ก็คือไม่มีเส้นขอบครับ เพราะว่าถ้าไม่มีมันทุกท่านจะสังเกตเห็นว่าเนี่ยมันจะมีขอบขาวๆอย่างเงี้ยนะครับ ผมอาจจะขออนุญาตปรับ format shape outline แล้วก็ no outline เพื่อให้ไม่มีเส้นขอบ โอเคไหมคราวนี้เรื่องสีสันนะครับ ปรับเลยก็คือโอเค อันดับแรกเนี่ยคุณต้องเคลียร์ half area ทิ้ง แต่ว่าคุณจะใช้การลบ data ออกไม่ได้นะครับ คุณต้องใช้การเอาเมาส์จิ้ม 2 ครั้งครับ ครั้งแรกจะเป็นการเลือกทั้งหมด จิ้มครั้งที่ 2 ก็คือเลือกตัวพื้นที่ half area ผมไปที่ format ครับ แล้วก็ไปที่ shape fill แล้วก็ no fill ทำให้แบบไม่ต้องลงสีอ่ะ เพราะว่าครึ่งหนึ่งมันไม่โชว์อยู่แล้วไง ก็คือ shape fill no fill คุณจะได้ตัวพื้นที่ของตัวเนื้อ speedometer เลย 1 ตัว โอเคไหมครับ นั่นคือ base ของตัวเครื่องมือครับ เพราะฉะนั้นโอเค step นี้ก็คือใส่ ส่วนที่เหลือคุณจะเปลี่ยนสีแล้วแต่คุณเลยนะ หรือคุณจะเปลี่ยนทางฝั่ง page layout แล้วก็ color เปลี่ยนสีธีมอะไรก็แล้วแต่คุณนะครับ นี่คือผมไม่ได้ซีเลยนะครับ เรื่องสีสันเนี่ยสามารถเข้าไปเปลี่ยนเอง default ได้ ผมเลือกสี default ก็ได้ โอเคนะเพราะฉะนั้นนี่คือตัวพื้นที่จุดแรก โอเคไหมครับ step ต่อไปเนี่ยก็คือการใส่เข็มครับของตัว gauge ก็คือตัว speedometer มันต้องมีเข็มถูกไหมก็คือจะเป็นเข็มบอกว่าให้มูลค่าแต่ละสาขาเนี่ยมันไปตกอยู่ในพื้นที่ area ไหนของ speedometer นะครับ ลักษณะเข็มก็ตามโจทย์เลยครับ ก็คือเป็นลักษณะที่แบบว่าเป็นลากเส้นมา แต่การทำเส้นตรงนี้ทำไงล่ะครับ เบื้องหลังของมันคือการวาดวงกลมครับผม คือจะเป็นกราฟวงกลมผมขอวาดกราฟวงกลมที่ต่างมาทับ จริงๆมันต้องทับกันสนิทนะฮะ แล้วในกราฟวงกลมเนี่ยก็คือจะมี 3 ส่วนครับ ก็คือส่วนแรกเนี่ยคือส่วนที่เป็นตัว มูลค่านะครับมูลค่าตรงนี้ขึ้นมานะฮะก็คือตัวสมมติว่า North อยู่59โอเค59มันจะอยู่ประมาณไหนเอ่ยโอเค10 20 59อยู่ประมาณนี้ใกล้ๆ60นะครับนั่นคือตัวค่าแรกอันนี้คือกราฟวงกลมนะก็คือเสี้ยวแรกคือกราฟคือมูลค่าของแต่ละสาขา ส่วนเสี้ยวที่2วงกลมมันจะเป็นขีดครับนั่นก็คือขนาดของหัวเข็มนั่นเองผมขอวาดตรงนี้อันนี้คือขนาดของหัวเข็มคือ step แรกเนี่ยคือ Data ถูกป่ะครับ step ที่2เนี่ยคือตัวหัวเข็มครับที่เราเรียกว่า pointer size ก็คือขนาดจะเท่าไหร่ถ้ายิ่งขนาดมาก ก็เข็มมันก็จะใหญ่ขึ้นโอเคไหมครับและพื้นที่ที่เหลือเนี่ยก็คือจะเป็นremaining area ก็คือจะเป็นพื้นที่ที่เหลือครับ พูดง่ายว่าจะเป็นกราฟวงกลมที่มี3เสี้ยวเอามาทับตัว gauge chart ตัวนี้แล้วก็ลบสี คือลบการลงสีออกในส่วนของตัว Data กับ remaining area คุณก็จะได้ตัวเข็มละ นั่นแหละครับคือเบื้องหลังของการทำตัว speedometer คือพูดง่ายว่ามันจะมีกราฟวงกลมอีกตัวหนึ่งมาซ้อนนี่ทฤษฎีนะเดี๋ยวเรามาดูปฏิบัติ หลักการไปแล้วคราวนี้เรามาดูปฏิบัติหลักการคือผมเอากราฟวงกลมมาซ้อนทับซึ่งแน่นอนครับการใช้กราฟ2อันซ้อนทับกันได้เนี่ยเราจะใช้ combo chart มาประยุกต์ครับก็คือใช้เป็นอีกแกนหนึ่งครับ secondary axis ก็คือพูดง่ายแกนแรกก็จะเป็นกราฟ doughnut แกนที่2เป็นกราฟวงกลมให้มันสัมผัสกันพอดีนะฮะแน่นอนเราก็ต้องมีชุด Data ก่อนนะครับก็คือเราจะมี Data เป็น pointer setting ครับผม ผมลงสีนึงนี้ pointer setting โอเคประกอบด้วยอะไรบ้างครับประกอบด้วย Data ที่เราจะทำครับก็คือสาขา North ครับก็คือสาขา North แล้วก็โอเคมูลค่าที่ผมแดชมาธรรมดาเลยนะฮะจากนั้นนะครับผมก็จะใช้เป็น pointer size ครับก็คือเป็น pointer size ขนาดของ pointer ครับ ขนาดเท่าไหร่ดีล่ะขนาดของ pointer เนี่ยผมตีสักประมาณ2 point โอเค2 point นะ2หน่วย2หน่วย2หน่วย นะครับและสุดท้ายครับผมจะใช้คำว่า remaining area remaining area remaining area เนี่ยคือถ้านึกภาพไหมครับกราฟวงกลมเนี่ยมันก็จะเป็น59ก็จะอยู่ตรงนี้ นะครับขนาด pointer อีก2ไซส์ก็จะเป็นขนาดตรงนี้ นะครับดังนั้นพื้นที่ที่เหลือครับคือ remaining area ที่เหลือที่ให้มันประกอบกันเป็นวงกลม ประเด็นสูตรอันนี้เราใช้สูตรได้ครับก็คือพื้นที่ที่เหลือจะต้องเป็นพื้นที่ที่นอกเหนือจาก200ส่วนหน่วยตรงนี้นะครับหักลบกับ พื้นที่ของตัว Data แล้วก็ลบกับขนาด pointer จะได้พื้นที่ที่เหลือ พูดง่ายว่ากราฟวงกลมขนาดรวมมันต้องเท่ากันก็คือ200หน่วยจากโจทย์นะครับดังนั้นผมใช้สูตรแบบนี้ครับ ก็คือจะเป็นสูตรเท่ากับ sum พื้นที่ของ doughnut ทั้งหมดครับรวม half area นี้ด้วยต้องรวมครึ่งด้วยนะครับ แล้วก็ลบกับ พื้นที่ของ north หรือพื้นที่ของตัว Data แล้วก็ลบกับอีก2หน่วย เพราะเป็นขนาด pointer บวกกันแล้วมันทั้งหมดเนี่ย3ตัวนี้บวกกันแล้วจะได้ 200 เท่ากับ doughnut เพื่อให้ scale scale เดียวกัน นี่พื้นที่เหลือ pointer เลยตรงนี้คือลบโทษครับคือ 139โอเคนะ เดี๋ยวตรงนี้แหละผมจะสร้างกราฟวงกลมโอเคป่ะแต่การสร้างวงกลมซ้อนเป็น combo เนี่ยมันมีเทคนิคครับก็คือผมจะใช้การคลิกเมาส์ขวาที่ area ของกราฟ doughnut ก่อน แล้วก็เลือกคำสั่งที่ชื่อว่า select data ปึ๊บตัวนี้ คือเหมือนกับว่าเราไปปรับ area ในการเลือกกราฟใหม่โอเคมันก็จะมีตัว data แรกอันแรกคือ series 1ถูกไหมก็คือตัว donut chart โอเคไหมครับผมกดที่คำสั่ง add ครับ ใส่ข้อมูลเพิ่ม ตรง legend series ผมเลือกคำสั่ง add ใส่ชุดข้อมูลเพิ่มครับ ตึ๊บ มันจะเหมือนกับว่ามีกราฟวงกลมซ้อนละโอเคผมใส่ชื่อ series name ว่า pointer โอเคไหม series value เอาค่าตรงไหนมาล่ะค่าของ series value นะครับรวบรวมเลือกแค่ ปุ๊บตัว pointer ชุด pointer ของเราก็คือ59ของตัว north 2 pointer size แล้วก็พื้นที่ที่เหลืออีก139ปุ่ม เรียบร้อยคุณจะเห็นว่าโอเคครับเนี่ยมันจะเหมือนเริ่มมีเข็มแล้วเห็นไหม คือมันจะเป็นกราฟวงกลมซ้อนอยู่ข้างในใช่ไหมครับแล้วพื้นที่2หน่วยตรงนี้คือเข็มเห็นไหมครับแล้วก็อันนี้คือพื้นที่เหลืออ่ะผมขอว่าเป็นตัวเงื่อนไขให้นะก็คือพื้นที่ตรงนี้คือ data ก็คือค่าเป็น north เนี่ยแหละ pointer size คือ2เห็นไหมครับ ก็คือตัว pointer size คือ2แล้วก็ตัว remaining พื้นที่ที่เหลือมันจะเป๊ะกันเลยครับ นี่แหละคือตัววงกลมที่ซ้อนละแต่โอเคครับผมก็อาจจะขออนุญาตตอบโอเคไป แล้วก็ confirm ฮะ confirm แต่ตอนนี้กราฟแบบมันซ้อนกันจริงครับแต่มันอยู่ในแกนเดียวกันอยู่ผมจะต้องการให้มันเป็น2แกนเพื่อให้เนื้อที่วงกลมมันมาทับ doughnut ด้วยการคลิกมาขวาครับข้อมูลไหนก็ได้นะครับจะมีคำสั่งชื่อว่า change series chart type ต้องคลิกมาขวาตรงเนื้อครับตัวไหนก็ได้ครับผมเลือก คลิกขวา change series chart type มันจะเข้าโหมดว่าตอนนี้มันคือกราฟแบบ combo ซึ่งจะมีซีรีส์1ซีรีส์1คือตัว gauge chart ที่เป็นตัว speedometer series 2คือ pointer เห็นไหมครับตัว pointer เนี่ยมันจะเป็น doughnut ซึ่งมันจะให้ค่าเริ่มต้นเป็น doughnut มาคุณเปลี่ยนเป็นพาย เห็นไหมครับคุณเปลี่ยนเป็นพาย เรียบร้อยจากนั้นผมมาติ๊ก secondary axis เห็นไหมครับปรับเป็น secondary axis ก็คือให้มันเป็นอีกแกนหนึ่งจะได้ไม่กระทบกันกับแกนแรก โอเคนะ พูดง่ายว่าตั้งการตั้งค่านี้ตายตัวเลย ก็คือตัว pointer เนี่ยปรับ chart type เป็นพายแก้เองนะครับแล้วก็ secondary axis ก็คือปรับติ๊กให้มันเป็นอีกแกนหนึ่งจากนั้นตอบโอเคคุณจะได้กราฟพายทับละเห็นไหม กราฟพายทับละซึ่งกราฟพายมันอยู่ข้างบน โอเคนะ จากนั้นคลิกขวาที่กราฟพายครับปุ๊บ เนื้อกราฟพายนะครับเลือกคำสั่งที่ชื่อว่า format data series คุณจะต้องไปปรับ angle ครับ ปรับแกนเอียงมันให้เป็น 270 องศาเท่ากับตัว doughnut อันแรก เพราะค่าเริ่มต้นอันนี้มันคือ 0 องศา ผมขออนุญาตปรับเป็น 270 องศา เรียบร้อย นี่คือพื้นที่ตัวเนื้อ Data นะครับก็คือ Data ส่วนไอ้2ขีดเล็กๆ ตรงนี้คือ size ขนาดของ pointer แล้วก็พื้นที่ที่เหลือสีเทาๆตัวนี้คือ remaining นะครับ คือพื้นที่ที่เหลือ นั่นแหละครับ เลยเป็นที่มาที่ค่าที่ผมสั่งให้ทำเนี่ย ก็คือมันจะออกมาเป็นตัวนี้ จากนั้นเรียบร้อยเราเก็บงานครับอันดับแรกเราก็อาจจะต้องเอาเมาส์คลิกตรงสีก่อนเราไปเปลี่ยนสีกันไหม ผมก็อาจจะอันนี้ต้องจิ้มหลักการคือต้องจิ้มนิดนึงนะ ก็คือจิ้มขึ้นมานะครับ ผมก็อาจจะเปลี่ยนเป็นสีดำครับปึกตัว pointer นี้เป็นสีดำเห็นไหมมันก็จะเป็นแบบ gauge ที่มันเป็นสีดำอีกประเด็นหนึ่งที่ทุกท่านสังเกตคือมันมีเส้นขอบสีขาวครับ ผมแนะนำเอาเส้นขอบออกเพื่อเพิ่มพื้นที่ ผมก็คลิกเนื้อกราฟทั้งหมดก่อนมาคลิกข้างนอก คลิกทั้งหมดก่อน ไปที่ format shape outline ต่อเป็น no outline โอเค เห็นไหมครับ อันนี้คือตัวพื้นที่ของ pointer นะครับ ตัวขีดแล้วแหละ ตัว point มันอยู่ตรงนี้ คราวนี้นะครับ ผมเอาจิ้ม 2 ครั้งครับ ที่ตัวเสี้ยวที่เป็นตัว data กับเสี้ยวที่เป็นตัว remaining 1 2 เลือก shape fill ต่อเป็น no fill เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมแล้วก็เอาเมาส์คลิกครับอีกพื้นที่ที่เป็น remaining ผมตอบ shape fill อยู่ใน chart to format นะ แล้วก็ no fill เรียบร้อย คุณจะเห็นว่าตัวมูลค่าเนี่ยมาละ เห็นไหมครับ ก็คือตัว pointer ตรงนี้เรียบร้อยครับ รูปแบบตัวข้อมูล ผมลองใหม่ไหมล่ะ ผมลองแบบเปลี่ยน data เป็น east east เนี่ยมีมูลค่าทั้งหมด 73 73 หน่วยปุ๊บขึ้นมาเห็นไหมครับ มันก็จะวิ่งไปที่ 73 นี่แหละครับคือตัว speedometer chart ถ้าเป็นตัวเนื้อ chart เสร็จแล้ว ที่เหลือเราก็แต่งตัวป้ายชื่อมันก็คือ label โอเค label ทำไงล่ะ ผมก็เอาเมาส์จิ้มที่ตัว speedometer chart ถ้าผมอยากจะใส่ label นะ จริงๆ คุณอยากจะใส่เป็น text box ไปเลยก็ได้นะครับ แต่เคสนี้ผมอาจจะมองว่าโอเค ถ้าเกิดเลือกจิ้มลำบากนะครับ ผมก็อาจจะตีเป็น text box ไปเลยก็ได้นะครับ ถ้าจะใส่เป็น speedometer นะครับ ก็คือผมอาจจะมาคลิกนอก ผมอาจจะตีเป็น text box ไปนะครับ insert text box นะครับ แล้วก็ป้ายเข้าไปตึ๊บใน text box ก็คืออะไรบ้างล่ะ ผมก็จะใส่เท่ากับ อุ้ย ขออภัย เท่ากับตรง formula bar ข้างบน แล้วก็ตามด้วย poor A3 เก็บ poor ไปปุ๊บ enter ผมก็จะได้ค่า poor ขึ้นมา ถูกไหมอันนี้คือตัวรูปแบบ ก็ทำแบบนี้ครับ กับทุกจุด โอเค ผมปรับ shape outline เป็น no outline ก่อน อันนี้ผมได้ค่า poor ละ ที่เหลือผมก็อาจจะ copy วางครับ แล้วผมก็เปลี่ยนมูลค่ามันเอานะครับ จาก poor เป็นเท่ากับ A4 ข้างบนเห็นไหมเป็น fair แล้วก็เป็นอย่างอื่นนะที่เหลือแล้วแต่จะปรับเลยเดี๋ยวผมขอข้ามขั้นตอนนี้นะเพื่อความรวดเร็วนะครับก็คือผมจะปรับใส่ นะครับก็คือไปปรับข้างบนเนี่ย ตัว Data ข้างบนเนี่ย นะครับสั่งให้มันเท่ากับแต่ละเซลล์เอาโอเคนะครับ จากนั้นผมก็อาจจะใส่ตัวหัว title หน่อยก็ได้นะครับผมอาจจะจิ้มที่ตัวเนื้อกราฟวงกลมกดบวกแล้วก็ติ๊ก chart title นะครับเป็นหัวมา ซึ่ง chart title ตัวนี้ผมก็อาจจะย้ายไปไว้ด้านหนึ่งก็ได้ครับด้านข้างตัวนี้นะครับ ซึ่ง chart title เนี่ยผมก็อาจจะใส่สูตรครับเท่ากับ ตามด้วย มูลค่าตรงนี้ก็คือเซลล์ E 3ที่ผมทำเป็นตัวอย่าง ปุ๊บขึ้นมาอันนี้ก็จะเป็นค่า east เดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวมันปรับเองถ้าผมเปลี่ยนเป็นnorth อะไรอย่างเงี้ยโอเคเดี๋ยวมันก็จะเปลี่ยนค่าเองเนาะจัดไปคราวนี้โอเคส่วนมูลค่าที่เหลือครับก็คือตัว pointer setting ก็ search ครับแล้วก็ text box ตัวหนึ่งไว้ข้างล่าง ใส่สูตรข้างบนครับ formula เท่ากับตามด้วย ตัวมูลค่าของ pointer นะครับจะได้แบบรู้กันว่ามูลค่าเท่าไหร่ไปชื่อนะครับ enter มานะฮะ ปรับ format หน่อยนึง เสร็จแล้วนะครับสำหรับตัว speedometer chart ที่เหลือก็แล้วแต่ว่า ทุกท่านจะตกแต่งให้ความสวยงามยังไงนะฮะอันนี้คือผมแบบ base ตัวค่านะครับหลักการนะครับสำหรับตัวอย่างของผมเนี่ยถ้าเป็นตัวอย่างของผมผมใส่ VLOOKUP ครับ ผมเอา VLOOKUP เอาเซลล์เนี้ยไปค้นตัวตารางนี้นะครับเพื่อดึงค่าออกมานะฮะก็จะใช้ VLOOKUP หรือตรง setting ตรงนี้ผมใช้ data validation ทำเป็น drop down list ขึ้นมาเพื่อให้ค่ามันเปลี่ยนซึ่งการทำ drop down list ก็จะอยู่ใน data แล้วก็ data validation นะครับขึ้นมานะฮะแต่ว่าเคสโอเคผมทำ speedometer เนี้ยเรียบร้อยละเพราะฉะนั้น นี่แหละคือขั้นตอนในการทำนะครับตัวกราฟตัวนี้ก็สามารถเอาไปใช้งานต่อนะครับไม่ว่าจะเป็น PowerPoint หรือ Microsoft Word นะครับก็สามารถที่จะ modify ตัว ข้อมูลนะครับได้ลองไปประยุกต์ใช้ดูนะฮะก็จะใช้ได้เหมือนกันนะครับ นี่คือตัวที่มาของตัวข้อมูลนะครับให้ลองเล่นนะครับ ส่วนประเด็นการแก้ไขข้อมูลมันก็จะมีประเด็นนิดนึงครับเนื่องจากความเป็น combo chart ครับเวลาคุณเอาเมาส์จิ้ม คุณจะจิ้มไม่โดนตัว gauge chart เลยหรือว่าตัวที่เป็นเนื้อสีของ doughnut ตรงนี้นะครับทางแก้ทำอย่างไรล่ะคุณอาจจะต้องไปคลิกที่ตัว Chart to Format ครับ แล้วก็เลือก option ตรง selection เองครับว่าจะ select ตัวไหนครับก็คือมันจะ เลือกได้แต่ว่าสำหรับตัว doughnut เนี่ยมันจะอยู่ในตัวซีรีส์1นะครับผมคุณสามารถเอาเมาส์จิ้มตรง format แล้วก็ปรับเป็นซีรีส์1ก็จะเป็นการเลือกพื้นที่ของ doughnut ละ นะครับแต่ว่ามันก็จะมีปัญหาอยู่ดีครับก็คือว่า เวลาคุณเปลี่ยนสีเนี่ยนะครับมันก็เสียเวลาว่าถ้าเราเอาเมาส์คลิกใช่ไหมครับตัวซีรีส์1ตรงเนี้ย นะครับเราก็อาจจะแบบ จัดสีมันยากนิดนึงครับเพราะว่าเราเลือกซีรีส์มันก็จิ้มไปโดนตัว วงกลมดังนั้นคำแนะนำครับก็อาจจะแนะนำให้เปลี่ยนสีก่อนที่จะใส่ตัว chart วงกลมนะครับเพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวการแก้มันก็จะวุ่นวายนิดนึงนะครับในการจัดการและสำหรับเจ้า pointer size ครับถ้าคุณมอง pointer size ขนาดมันมากเกินไปคุณลองปรับเป็น1ส่วนลองเช็คขนาดดูครับถ้าเป็น1ส่วนก็จะอย่างนี้อันนี้คือ1ส่วน นะครับ pointer size ก็1หน่วยแล้วแต่หน่วยที่คุณปรับครับถ้าปรับเป็น3หน่วยก็นี่เห็นไหมครับมันก็จะเข้มมากขึ้นแต่ผมไม่ค่อยแนะนำเกิน5หน่วยนะ จากประสบการณ์ในการทำเพราะว่า5หน่วยเนี่ยมันก็จะบานออกเรื่อยๆไงนะครับแต่ส่วนตัวผมชอบ2หน่วยโอเคนะครับไม่ต้องห่วงครับ remaining area เราใส่สูตรอยู่แล้วไง ตัวนี้เราใส่สูตรของ area อยู่แล้วไงเพราะฉะนั้นไม่ต้องซีเรียสนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้การปรับ modify นะครับในการจัดการนะครับผมโอเค ก็เรียบร้อยครับกับทริคตัวนี้นะครับก็ค่อนข้างที่จะ ยาวนิดนึงนะครับแต่ว่าก็ทุกท่านก็อาจจะดูเป็นทีละขั้นตอนนะครับได้เพราะว่าผมอยากอธิบายโดยละเอียดครับเพราะว่า ตัวข้อมูลคอนเทนต์ในอินเทอร์เน็ตบางที่ก็แบบไม่ค่อยละเอียดเท่าไหร่นะครับในการโชว์ตัวหน้าตาชาร์ตแบบนี้นะครับโอเคเพราะฉะนั้นก็ ถ้าท่านใดที่ชอบผลงานนะครับก็สามารถที่จะกดไลค์หรือกด Subscribe นะครับเพื่อติดตามผลงานได้ผมก็จะเอาผลงานเอาเทคนิคเวิร์กช็อปพวกนี้มาลงเรื่อยๆนะครับผมก็สวัสดีครับ